<coughs> ทุกคนคะทุกคนคิดว่าพี่เขามองอะไรอยู่คะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องพักที่ถือว่าใหญ่ที่สุดของโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางทองหล่อโรงแรม Staybridge Suites Bangkok Thonglor ค่ะ ซึ่งห้องที่เราจะพาทุกท่านไปดูในวันนี้นะคะ เป็นห้องพักแบบ สอง ห้องนอนเปิดมาปุ๊บก็จะเจอความจึ้งของห้องพักกันไปเลยนะคะ กับดีไซน์สไตล์ญี่ปุ่น feel homey มีครบทุกส่วนยิ่งกว่าอยู่คอนโด และคำตอบที่ว่าพี่เขากำลังมองอะไรอยู่นะคะนี่เลยค่ะวิวสวยจากระเบียงห้องใจกลางทองหล่อนะคะติดกับโซนห้องนั่งเล่นไปทัวร์ห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้จะเป็นแบบเตียงแฝดนะคะ สามารถเลือกเป็นเตียงเดี่ยวได้ด้านขวามือก็จะมีตู้เสื้อผ้าก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบครัน ชุดคลุมอาบน้ำ slipper เตาลงเตารีดมาครบ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำเล็กไม่มีอ่างอาบน้ำแต่ชักโครกเป็นระบบอัตโนมัติไปกันต่อในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นเตียง king size นะคะ สามารถนอนดูทีวีแล้วก็ชมวิวไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อีกด้านก็จะเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็กระจกค่ะ ห้องนี้บอกเลยว่าชอบวิวมากๆ เปิดมาคือสวยสะบัดสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือน walk in closet เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้ครบเลยทั้งชุดคลุมอาบน้ำ slipper เตารีดตู้เซฟ แล้วชั้นเก็บของเยอะมากๆ ส่วนต่อไปเป็นห้องน้ำค่ะ มีทุกอย่างให้ครบอีกเช่นกัน แล้วใครที่ชอบห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์มาก ชักโครกเป็นระบบอัตโนมัติ อีกด้านเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ อาบน้ำไปชมวิวไปได้เลยสวยมาก บรรดาเครื่องอาบน้ำต่างๆ ก็คือมีให้ครบอีกเช่นเคย ใช้ของดีด้วยนะคะหอมมาก และส่วนสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ห้องครัวกับห้องกินข้าว โต๊ะกินข้าวติดกับห้องนั่งเล่น ตรงนี้จะเป็นบอร์ดข่าวสารน่ารักมาก บนโต๊ะจะมีน้ำดื่มชากาแฟเครื่องทำน้ำร้อนมีให้ครบค่ะ โซนถัดไปห้องครัว ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์พิเศษเลยก็ว่าได้ค่ะ Staybridge เขามีอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆให้ครบเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ มีให้ครบจนตกใจว่ามีขนาดนี้ได้ยังไง เหมาะมากกับทั้ง family หรือว่ากลุ่มเพื่อนที่ต้องการทำกับข้าวทานเองนะคะ ที่นี่มีให้ครบจริงๆค่ะ ถ้วยจานช้อนส้อมแก้วกระทะหม้อไหให้อะไรได้ให้หมดจริงๆค่ะ ทุกอย่างในห้องใช้งานได้จริงเลยไม่ใช่ prop ค่ะ อีกหนึ่งกิมมิกนะคะ เครื่องซักผ้า ใครไม่ได้ซักผ้ามาไม่ต้องห่วงค่ะ ที่นี่สามารถใส่แล้วซักได้เลย ตู้เก็บของมีให้เยอะมากๆค่ะ เปิดตู้ไปเจอผ้าห่มกันไฟด้วย ปลอดภัยสุดๆ คีย์การ์ดยังน่ารักเลยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ อาหารเช้าบอกเลยว่ามีหลากหลายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ตื่นมาทานได้ตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ที่นี่ยังมีออนเซ็นให้แช่ มีสระว่ายน้ำแบบ sky pool ครบจบได้เลยที่ Staybridge Suites Bangkok Thonglor ค่ะ